สวัสดีเทรดเดอร์มือใหม่ทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะทำออกมาสอนมือใหม่สำหรับคนที่อยากเริ่มเทรด Forex หรือเทรดทองคำนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับจะสอนในเรื่องของว่าการเทรดทองคำคืออะไรแท่งเทียนคืออะไรนะครับอ่ะทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ การเทรดนะครับง่ายๆเลยคือการซื้อมาขายไปครับอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับทีนี้วิธีการทำกำไรครับก็คือการซื้อถูกแล้วไปขายแพงเราก็จะได้กำไรแน่นอนครับกลับกันถ้าเราซื้อแพงแล้วไปขายถูกเราก็จะขาดทุนนั่นเองยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราซื้อทองคำราคา 20,000 บาทแล้วราคามันมีการ ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 30,000 บาทแล้วเราก็ขาย แน่นอนครับผลกำไรเราก็จะได้อยู่ที่ 10,000 บาทแต่ถ้าวันนี้เราซื้อราคาทองคำอยู่ที่ 30,000 บาทแล้วราคามันร่วงลง เราอาจจะ ขัดสนเงินทองตอนนั้นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องขายในราคา 20,000 บาทซื้อ 30,000 ขาย 20,000 แน่นอนครับ ขาดทุนแน่นอนใช่ไหมครับทีนี้การเทรด Forex นะครับมันสามารถเทรดได้หลายอย่างมากเช่นเทรดสกุลเงินนะครับหรือเทรดทองคำหรือเทรดน้ำมันนะฮะเทรดหุ้นก็ได้เทรดคริปโตก็ได้นะครับแล้วก็อีกหลากหลายให้เราเลือกเทรด แต่วันนี้ครับการที่เราจะเทรดให้ได้กำไร เราต้องมีความรู้ในสิ่งที่เราจะเทรดเช่นถ้าเราจะเทรดสกุลเงินเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับสกุลเงิน เราจะเทรดทองคำเราก็ต้องรู้นะครับว่า พฤติกรรมทองคำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปเรียนรู้นะครับศึกษาพฤติกรรมทองคำนั่นเองอ่ะ ทำไมเราต้องเลือกเทรดทองคำนะครับ การเทรดทองคำเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้ง่ายเพราะมันมีการคาดการณ์ได้ง่าย นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าราคาทองคำมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตเรื่อยๆ นะครับยกตัวอย่างย้อนกลับไปเมื่อสมัย10ปี20ปี30ปีที่แล้วหลายๆคนนะครับก็จะบอกว่า ตัวพี่ตัวผมตัวหนูเนี่ย เกิดมา ทันนะทันราคาทองคำน้ำหนัก1บาทเนี่ย นะครับมีมูลค่าอยู่ที่500บาท น้ำหนัก1บาทมีมูลค่าเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่500บาทแต่บางคนก็บอกว่าเกิดในน้ำหนักอยู่ที่ 5,000 บาทก็มี นะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงครับทองคำ ขึ้นมาแตะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาท นะครับ 42,000 แตะ 43,000 45,000 ก็มีนะครับแตะปุ๊บร่วงเลยนะครับแต่ ผมกำลังจะสื่อว่า ทองคำมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเรารู้ว่าทองคำมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะสามารถทำกำไรได้มากขึ้น นะครับแต่ก็จะมีบางวันหรือบางเดือนที่ราคาทองคำมัน มีการย่อลงนะครับมันมีการย่อลงแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ ในที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็ ผ่านไป1ปีมันมูลค่ามันไม่ยอมต่ำแน่ๆมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับนี่คือการคาดการณ์การรู้ว่ามันมีมูลค่าเพิ่มในอนาคตนะครับทีนี้ นอกจากเป็นการคาดการณ์ที่ง่ายสร้างกำไรได้ง่ายแล้วนะครับยังเป็นสินค้าที่ทั่วโลกนิยมซื้อขายกัน นะครับทองคำเนี่ยนะครับแน่นอนครับทุกคนทั่วโลกนะฮะ ชอบกันนะครับมีการซื้อขายซื้อมา เอามาไว้เป็นสินทรัพย์นะครับเขาเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนะฮะทุกปีเพิ่มมูลค่าได้นะครับแล้วก็มีการขายเพื่อทำกำไรกันใช่ไหมครับและทองคำนะครับยังมีสภาพคล่องสูงสามารถซื้อมาขายไปได้นะครับไม่เหมือนกับ บ้านนะครับไม่เหมือนกับรถยนต์ไม่เหมือนกับคอนโดที่ กว่าจะขายได้ต้องทำเอกสารหลายอย่างมากนะฮะกว่าจะขายได้นะครับแต่ทองคำเนี่ยมีสภาพคล่องสูงมาก ทีนี้ครับทุกคนการที่เราจะลงทุนนะครับในการเทรดทุกคนต้องรู้ข้อนี้ก่อน นะครับ แน่นอนครับ ต้องรู้ในเรื่องของการลงทุน นะครับอาจจะมีคำถามว่าอยากเทรดทองนะครับหรืออยากเทรด Forex เนี่ยจะต้องลงทุนหรือเปล่า ต้องมีแน่ๆทุกคน นะครับต้องมีแน่ๆทำธุรกิจทุกอย่างนะครับต้องมีการลงทุนอยู่แล้วอันนี้เป็นพื้นฐานเป็น mindset เลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะเปิดร้านกาแฟก็ต้องเปิดในเรื่องของก็ต้องลงทุนในเรื่องของการเปิดร้านนะครับลงทุน การเช่าที่นะฮะลงทุนในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟลงทุนเรื่องอุปกรณ์เรื่องเมล็ดกาแฟเรื่องน้ำตาลเรื่องนมเรื่องทุกอย่างนะครับ เห็นไหมฮะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรต้องมีการลงทุนหรือแม้แต่ทำงานประจำนะครับก็ลงทุนนะครับ เรื่องของการเทรดก็เช่นเดียวกันก็มีการลงทุนแต่ทีนี้ การลงทุนมันมีความเสี่ยงทุกคนเคยได้ยินคำนี้ นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงแต่มันจะเสี่ยงยิ่งกว่าถ้าวันนี้เราไม่มีความรู้เลย นะครับการเทรด Forex หลายๆคนบอกว่ามันคือการพนัน ถ้าเรารู้แค่ว่า เข้ามาในตลาดนี้แล้วกดเป็นแต่คำว่า buy กับ sell เนี่ยแน่นอนครับมันคือการพนันมันคือการคาดไม่ใช่มันคือการเดาไม่ใช่การคาดการณ์มันคือการเดาว่าเราจะซื้อขึ้นหรือซื้อลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นในเรื่องของการคาดเดามันก็เป็นการพนันชนิดหนึ่งซึ่งไม่ผิด นะครับแต่ถ้าวันนี้เรามีการศึกษาเรื่องของForex นะฮะ ศึกษาเรื่องของกราฟนะครับเรื่องของแท่งเทียนเรื่องของเทรนด์ นะครับเรื่องของ block zone ต่างๆอะไรเงี้ย เรามีความรู้แล้วเรามีการวางแผนเป็น เราจะรู้ได้เลยว่านะครับกราฟเนี่ยมันจะวิ่งไปในทิศทางไหนแล้วเราจะสามารถทำกำไรได้ยังไง มันจะไม่ใช่การลงทุนแล้วขออภัยมันจะไม่ใช่การพนันแล้วนะครับมันจะเป็นในเรื่องของการเก็งกำไร นะครับมันจะเป็นการเทรดที่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีคือการลงทุนหาความรู้ให้กับตัวเองนะครับสำหรับมือใหม่ก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงสนามจริงกันนะฮะ High risk high return นะครับมีโอกาสทำกำไรได้มากกว่านะครับเช่นเดียวกันนะครับการทำ กำไรในตลาดนี้ก็มีโอกาสขาดทุนได้มากกว่าเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่มีความรู้และนะครับสิ่งที่ อยากเตือนคนใหม่เลยนะครับ อย่าเอาความโลภนะครับมาเล่นในตลาดนี้ นะครับเพราะว่าถ้าวันนี้เรามีทุนน้อยแต่เราเอาความโลภมันมาใส่ในการออกออเดอร์มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะล้างพอร์ตหรือพอร์ตแตกได้เพราะฉะนั้นไม่ควรออกหลอตมากเกินกว่าทุนจนพอร์ตที่ตัวเองมีรับไหว นะฮะ สำหรับสไลด์นี้นะครับจะสอนวิธีการออกออเดอร์ให้ทุกคนเข้าใจว่าเราจะสามารถทำกำไรเนี่ยนะครับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะอันดับแรก การเปิดออเดอร์ถ้าวันนี้เรามี สัก100 USD นะครับผมแนะนำให้เปิดอย่างน้อย น้อยสุดๆแล้วนะครับ 0.001 ขอไป 0.01 หลอตนะครับจะสามารถทำกำไรเนี่ยนะครับอยู่ที่1 USD ได้ นะครับจากการที่มันวิ่งไป100จุดเนี่ยนะครับอ่ะ นะครับเปิดออเดอร์0.01 นะ ราคาถ้ามันวิ่งไป100จุด ถ้ามันวิ่งไปถูกทาง เราจะได้กำไร1 USD นะครับ และถ้าวันนี้เราเปิดออเดอร์ 0.1 นะครับ 0.1 หลอต แล้วราคามันวิ่งไปนะครับอยู่ที่100จุดเราจะสามารถทำกำไรได้10 USD นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเราเพิ่มขนาดหลอตที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเปิดออเดอร์อยู่ที่1หลอตเลยนะครับราคาจะวิ่งไปนะครับอยู่ที่100จุดเนี่ยเราจะทำกำไรได้อยู่ที่100 USD เห็นไหมครับว่าขนาดของหลอตมันคือขนาดของผลกำไรของเราที่เราจะได้ เช่นเดียวกันมันก็คือขนาดของการขาดทุนที่เราจะเสียไปด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการวิเคราะห์ดีๆว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับถ้าถูกทางก็ได้กำไรแต่ถ้าผิดทางก็ขาดทุนนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราต้อง MM พอร์ตของเราให้ดีนะครับ MM ก็คือ Money Management นะครับพอร์ตของเราให้ดีนะฮะ manage เงินของเรานั่นแหละนะครับให้ดี เพราะฉะนั้นต้องดูว่าทุนของเรามีเท่าไหร่นะครับอย่า over lot นะครับยกตัวอย่างวันนี้ถ้าเรามีทุนเนี่ย100 USD แต่เราไปออก1หลอต2หลอต5หลอตอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า over lot นะครับถ้าถูกทางคุณก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยไปแต่ถ้าผิดทางมีโอกาสที่จะ นะครับขาดทุนนะครับพอร์ตแตกล้างพอร์ตได้เพราะฉะนั้นต้องดู ขนาดของพอร์ต นะครับให้มันล้อไปกับขนาดของล็อตที่เราจะออกด้วยนะ ทีนี้ความเสี่ยงในการล้างพอร์ตนะครับมีอยู่2อย่างหลักๆที่จะทำให้เราเนี่ยล้างพอร์ตหรือพอร์ตแตกได้1คือขาดความรู้ในการเทรดครับ นะครับเข้ามาในตลาดนี้ต้องศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับก่อนที่จะลง สนามจริงนะต้องมีการฝึกซ้อมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับฝึกซ้อม กับ เขาเรียกว่าเงินปลอมนะฮะหรือบัญชี demo ที่ทางโบรกต่างๆทางแอปต่างๆที่เขามีมาให้นะครับลองเทรดเงินปลอมก่อนฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ศึกษาหาความรู้นะครับหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อหนังสือมาอ่านนะครับศึกษาตาม life coach ต่างๆนะครับเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ฝึกฝนนะครับ ฝึกซ้อมนะครับจะทำให้เราเนี่ยเริ่มเข้าใจพฤติกรรมมากขึ้นพฤติกรรมของกราฟเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะนะครับตลาดนี้ได้ทำกำไรในตลาดนี้ได้นะครับ2นะครับคือเปิดออเดอร์มากเกินความเสี่ยงที่พอร์ตจะรับไหวยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราออกออเดอร์ต่อให้เป็น 0.01 นะ คือน้อยที่สุดแล้ว แต่มันผิดทาง นะครับสมมติว่าเราคาดการณ์แล้วว่ามันจะขึ้นอันนี้ผมพูดถึงคนใหม่นะที่ยังไม่มีความรู้แต่ใช้ความเขาเรียกว่าอะไร คาดการณ์เอาเอง นะครับคิดว่ามันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ buy เข้าไป แต่นะครับกราฟมันดันวิ่งลง แล้วทำให้เรามีผลลบเกิดขึ้น นะครับต่อให้ใส่ 0.01 นะครับมันก็จะผลลบมันก็จะเป็นทวีคูณ นะครับทีนี้ เทรดเดอร์ใหม่ส่วนใหญ่นะครับเวลาเห็นผลลบเนี่ยชอบอัดหลอตหมายความว่าพอมันลบแล้วก็ใส่ไม้เพิ่มใส่ไม้เพิ่มใส่ไม้เพิ่มอย่างเงี้ยจาก1ไม้กลายเป็น10ไม้ จาก10ไม้กลายเป็น20ไม้ผลลบก็จะเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ล้างพอร์ตได้หรือพอร์ตแตกได้เพราะฉะนั้นนะครับ เทคนิคของ MTA ที่เขาสอนผมมานะครับไม้แรกคือ test 0.01 ก่อน ถ้าบวกค่อยเติมไม้แต่ถ้าลบอย่าเติม นะครับผมไม่รู้นะครับว่าที่อื่นสอนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดอยากมีความรู้เดี๋ยวเข้ากลุ่มไปนะครับเดี๋ยวผมพาศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็มาทำกำไรกับ MTA ของเราได้นะครับทีนี้ก่อนเทรดต้องมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ครับสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มือถือหรือแท็บเล็ตอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือมีหลายๆอย่างก็ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เรามีคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตเอาไว้ตีโซน นะครับเอาไว้ตีโซน demand supply วิเคราะห์กราฟว่ามันจะขึ้นจะลง แล้วเราก็เอามือถือเพื่อมาออกออเดอร์ อะไรอย่างเงี้ยใช้อุปกรณ์แยกกันหรือบางคนบอกว่า ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีแท็บเล็ต มีมือถือเครื่องเดียวสามารถทำกำไรบนตลาดนี้ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ เราสามารถวิเคราะห์กราฟนะครับผ่านมือถือและสามารถออกออเดอร์ในแอปพลิเคชันนั้นๆได้เลย นะครับ นอกจากมีอุปกรณ์แล้วนะครับ แน่นอนครับต้องมีเงินทุนในการที่จะลงทุนเพื่อทำกำไร แล้วก็มีวิธีการเทรดอย่างถูกต้องนะครับ คือต้องบอกว่าวิธีการเทรดเนี่ยไม่ตายตัวนะ และก็ไม่มีวิธีการเทรดไหนนะครับ ตรงเป๊ะ 100% อันนี้ผมพูดแบบ คือจริง ๆ เลยอะลองไปถามใครก็ได้นะครับ วิธีการเทรดที่ดีจะต้องเป็นวิธีการเทรดที่ทำกำไรได้ แน่นอนครับมันอาจจะมีแบบไม้บางไม้ที่ลบบ้าง มีแพ้บ้าง นะครับ แต่วิธีการเทรดที่ดีคือเราจะต้องชนะมากกว่าแพ้ นะครับ แล้วก็ต้องมีบัญชีเทรดนะครับ บัญชีแห่งการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนเงินบาทไทยนะครับ ไปเป็นเงิน USD แล้วก็เอาไปเทรดทองคำนะฮะ เลือกโบรกเกอร์ยังไงนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าโบรกเกอร์คืออะไรโบรกเกอร์คือบัญชีกลางการแลกเปลี่ยน การซื้อขาย forex นะครับ ยกตัวอย่างเหมือนธนาคารนั่นแหละนะครับ คล้ายๆคล้ายๆนะครับ วันนี้เรามีเงินบาทไทย ไม่ใช่ว่าเราเอาเงินบาทไทยนี้นะครับ ไปซื้อทองคำแล้วเอามาเทรดได้เลย เราต้องมีการฝากเงินบาทไทยนี้เข้าไปในโบรกเกอร์หรือธนาคาร เพื่อแลกเปลี่ยน นะครับ จากเงินบาทไทยเป็นเงิน USD แล้วก็เอาเงิน USD นี้ไปเทรดทองคำอย่างเงี้ยครับ คือตัวโบรกเนี่ยนะครับสำคัญมากทุกคนต้องศึกษาดีๆนะครับ มีแอปพลิเคชันหรือโบรกเกอร์แบบปลอมในประเทศไทยนี่เยอะต้องศึกษาดีๆนะครับ สิ่งที่ผมเลือกเลยนะครับ การเลือกโบรกเกอร์เนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องฝากเงินได้เร็วและถอนได้เร็วด้วย ไม่ใช่แบบวันนี้เราวิเคราะห์แล้วว่ากราฟมันจะวิ่งขึ้น กว่าจะฝากเงินเข้าต้องรอ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย แต่พอทำกำไรได้เสร็จปุ๊บจะถอนเงินต้องรอแบบ 1 วัน 2 วันบางโบรกเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ย อันนี้ผมพูดแบบเผื่อๆไว้นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีแบบบางโบรกที่เขาใช้เวลาถอนเป็นอาทิตย์หรือเปล่านะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับใช้เวลาถอนแค่ 1 วันก็เงินเข้าบัญชีแล้ว แต่โบรกที่ผมใช้เนี่ยใช้เวลา 1 ชั่วโมงไม่เกิน 3 ชั่วโมงเงินก็เข้าบัญชีนะครับ ผมลองถอนแล้วไม่เกิน 1 ชั่วโมงก็เข้าบัญชีนะครับโบรกที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นโบรก HFM นะครับ HFM โบรกนี้นะครับฝากถอนเร็วนะครับ ใช้มานานเปิดมานานนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าแท่งเทียนคืออะไร แท่งสีเขียวคืออะไร แท่งสีแดงคืออะไรนะครับ หลายๆคนก็จะงง รวมไปถึงตัวผมด้วยที่แบบ เพิ่งเข้ามาในตลาดนี้ใหม่ๆ งงมากเลยว่า ไอ้แท่งเขียวแท่งแดงคืออะไร แล้วมีการก่อตัวกันเยอะๆ เป็นกราฟแท่งเทียนเนี่ยคืออะไร นะครับ งงมากนะครับ แท่งสีเขียวนะครับจำง่ายๆเลยทุกคน เป็นแท่งที่ มี volume แห่งการซื้อเข้ามาแล้วจะทำให้นะครับ ราคาทองคำหรือราคากราฟมันพุ่งขึ้น มันสูงขึ้นราคามันสูงขึ้น จำง่ายๆแท่งสีเขียวทำให้ราคามันสูงขึ้น ส่วนแท่งสีแดงมันทำให้ราคาร่วงลง นะครับไม่ว่าเราจะเทรดอะไรก็ตามนะครับเทรดน้ำมันเทรดทองคำเทรด สกุลเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับเทรด Forex เทรด อะไรอีกคริปโตอะไรก็ตามเหมือนกันทั้งหมด นะครับเมื่อมี volume เข้ามานะครับมันจะทำให้มีแท่งเขียวขึ้นมาแล้วก็ทำให้ราคามันวิ่งขึ้นไป แต่เมื่อมีการเทขายออกไปนะครับมันจะก่อเกิดทำให้มีแท่งสีแดงเกิดขึ้นมาแล้วทำให้ราคามันร่วงจำแค่นี้เขียวขึ้นแท่งลง นะขอไปเขียวขึ้นแท่งแดงลงจำแค่นี้ pattern นะครับทีนี้เมื่อมันก่อตัวเยอะๆมันจะเกิดเป็นกราฟแบบนี้ครับตามตัวอย่างทีนี้กราฟเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่3รูปแบบ หลักๆนะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับสีเขียวเนาะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับฝั่งนี้ นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น up trend หรือเทรนขาขึ้น นะครับเมื่อมันก่อตัวรวมกันเยอะๆแล้วมีการยก low ยก high เกิดขึ้นแล้วเรียงตัวแบบเป็นเฉียง เป็นแนวเฉียงขึ้นอ่ะทุกคนเฉียงไปทางขวาตามตัวอย่าง แบบนี้เรียกว่าเทรนขาขึ้นพอเราเห็น พฤติกรรมกราฟนะครับพฤติกรรมกราฟที่มันก่อตัวขึ้นแบบนี้ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็สามารถที่จะทำกำไรในขา buy ได้ ทีนี้อันต่อไปคือเทรนขาลงนะครับ downtrend เมื่อมีการก่อตัวกันสังเกตไหมครับทุกคนอ่ะดูขอย้อนกลับมาฝั่งซ้ายนิดหนึ่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยสีเขียวมากกว่าสีแดงลองสังเกตดูครับสีเขียวมากกว่าสีแดง นะครับ แล้วมีการยก low ยก high นั่นหมายความว่า มี volume แห่งการซื้อเข้ามาเยอะ ใช่ไหมครับราคามันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ฝั่งขวาครับ downtrend แท่งเทียนสีแดงมันมากกว่าสีเขียวนะครับมันมีการเทขายเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับมันเลยทำให้แท่งสีแดงมันเกิดขึ้นเยอะกว่า นะครับ แรงขายมากกว่าแรงซื้อมันก็เลยทำให้ราคามันร่วงเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราก็สามารถทำกำไรในขาลงได้ นะครับสองเขาเรียกว่า2พฤติกรรมกราฟแล้วนะครับมี up trend กับ down trend แล้วมันก็มีรูปแบบของไม่มีเทรนด้วยเขาเรียกว่า sideway มันไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงอ่ะฉันออกข้างแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่า sideway นะครับมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบอยู่แบบนี้ นะครับอ่ะทุกคนจำแค่3รูปแบบนี้ไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าเทรนของกราฟนะ ตัวอย่างการซื้อขายเรามาดูกันว่าเราจะสามารถทำกำไรจากการซื้อหรือจากการขายนี้ได้ยังไงนะครับตัวอย่างที่ผมเอามาให้ทุกคนดูนี้นะครับผมเอามาจากแอปพลิเคชัน MT5 นะฮะ ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นรูปแบบของการทำกำไรขาลงนะครับ ขาลงคือ แรง sell นั่นเองนะครับ ที่ผมให้ทุกท่านดูเส้นราคาปัจจุบันเห็นไหมครับ เส้นราคาปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ราคา2นะครับ 2325.21 ราคาปัจจุบันเลยนะครับ 2325.21 เรามีการคาดการณ์มีการวิเคราะห์ เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่ราคามันจะวิ่งลงมาข้างล่าง นะครับ เรามีการวิเคราะห์แล้วว่าอ๋อณปัจจุบันนี้ราคามันจะลงแน่ๆ นะครับ เรามีการวิเคราะห์แล้วว่าราคามันจะลงแน่ๆ เราก็มีการออกออเดอร์ออกไป นะครับ ในราคา 2326 เห็นไหมครับ ราคาที่ซื้อที่ผมชี้ลูกศรให้ดู นะครับ 2326 เมื่อเราใส่ออเดอร์ไปปึ้ง แล้วราคามันมีการวิ่งลงมาต่ำกว่าเส้นออเดอร์ที่เรา sell ไว้ เราก็ได้กำไรจากการออกออเดอร์ครั้งนี้ เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถทำกำไรในขาขึ้นได้ด้วย นะครับ เรามีการคาดการณ์ว่า ชั่วโมงนี้หรือนาทีนี้ นะครับ นาทีนี้ราคามันจะวิ่งขึ้น มันมีการย่อตัวมาแล้ว มันจะมีการวิ่งขึ้น นะครับ แล้วเราก็ออกออเดอร์ไปในราคา 2326 เมื่อเราออกออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บ นะครับ เมื่อเราออกออเดอร์ไปเสร็จปุ๊บ ราคามันมีการวิ่งขึ้น จาก 2325 ไปเป็น 2326 นะครับ วิ่งไปเป็น100จุดเลย นะครับ เราก็ได้กำไรจากการออกออเดอร์ฝั่ง buy ง่ายๆเลย ถ้าเราออกออเดอร์ฝั่ง buy แล้วราคามันขึ้นไปสูงกว่า ออเดอร์ที่เราซื้อไว้เราก็ทำกำไรได้นะครับ จดจำ pattern ง่ายๆ ซื้อฝั่ง sell นะฝั่ง sell คือขาลง ถ้าราคาต่ำกว่าฝั่ง sell ที่เราซื้อเราได้กำไร ถ้าเราซื้อไม้ buy แล้วราคาสูงกว่า นะครับ ราคาที่เราซื้อหรือออเดอร์ที่เราซื้อเราก็ได้กำไร นะครับ จดจำง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปลงสนามจริงกันในคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้เมื่อทุกท่านรู้แล้วว่าการเทรด Forex การเทรดทองคำนะครับ มันคืออะไรและแท่งเทียนคืออะไรเทรนคืออะไร เราก็มาเริ่มทำกำไรกันได้เลยครับ หากชอบคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาสอนมือใหม่แบบนี้ ให้เข้าใจเรื่อยๆนะครับ จะได้ทำกำไรในตลาดนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ